โยว่าไงวัยรุ่นประเทศไทยนะไอเสมจัดให้อีกแล้วเมื่อนี้พามาเบิงรถแข่งครับพี่น้องนะพร้อมลงสนามพร้อมจวดชมวัยรุ่นนะผู้ใดกำลังมองหารถแข่งไปจวดในสนามอยู่หรือจะไปจวดหลังถนนคันนี้แนะนำครับ ของแต่งเต็มลำนะสเต็ปไล่ข้างโอ้โห สุดจัดครับพี่น้องนะกันชนหนุ่มกันชนหนา อุดรูเรียบร้อยไล่เบานะไล่เบาทั้งคันนะล้อสี่แปดยางไล่ไฟแต่งเต็มขนาดนี้นะอย่าเอาไปเขาให้เขาหน้าเขาสวนหรือไปขนของนะพี่น้องเด้อนะคันนี้พร้อมลงสนามผู้ใดที่กำลังมองหารถแข่งอยู่ตอบโจทย์แน่นอนนะกว่าจะได้แบบนี้ นะหมดเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ต่ำกว่าแสนกว่าแต่งไม่ต่ำกว่าแสนกว่าแน่นอน นะพวงมาลัยนาดีนะไล่บุงไล่เบาเรียบร้อยฝาคาบุงคาร์บอน โอ้โหโหดจัด นะคุ้มแน่นอนสำหรับผู้ใดที่กำลังมองหารถแข่งเอาไปแต่งแล้วแข่งเอาไปแต่งแล้วเสริมเอาไปแต่งนะดีกว่าไปซื้อรถใหม่มาแต่งเนี่ย โอ้โห สถิตินะสองวิ <laughs> หยอกหยอก ประวัติไปหาเอาก็ไม่รู้เหมือนกัน สองวินี่มันไอเสมแล้ว <laughs> อ้าวจวดคักแน่นอนพี่น้องแบตเตอรี่อยู่ข้างหลังอ๋อ ปฏิโทปฏิถัง นะแต่งนี่จะได้กว่าจะเป็นสัตว์ประหลาดขนาดนี้ไม่ต่ำกว่าแสนกว่านะพี่น้องของแต่ง รับจบศูนย์บาทนะผู้ใดที่กำลังหารถซิ่งรถแข่งพร้อมลงสนาม ไอ้ม่วงคันนี้ตอบโจทย์แน่นอน โอ้โห เต็มลำ นะเสด็จแน่นอนคันนี้ ออกรถศูนย์บาท หนึ่งจุดเก้า ปีสิบแปดปีแรกงวดผ่อน เจ็ดพันเก้าร้อย หลังจากนั้นผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทแคปหน้าจอไอเสียมารอเอาส่วนลดไป สองหมื่น บาทพี่น้อง เอฟ ซี นะอยากได้รุ่นไหนยี่ห้อไหนเจอใต้คอมเมนต์คลิปหน้าอยากดูอะไรเดี๋ยวไอเสมจัดมารีวิวให้ครับพี่น้องคันนี้ไอเสมจัดให้สำหรับสายแข่งทั้งหลายพิมพ์คำว่าสุดพิมพ์คำว่าแก๋วด้านล่างเดี๋ยวสุ่มแจกเสื้อให้ครับวัยรุ่น แก๋ว